ปิ่นโตไปสักอย่างก็ยังดีเพื่อฝากลูกฝากหลานเนาะ ต่อจากนี้นะครับให้ทุกท่านได้ตั้งใจที่ฟังที่พระพุทธเจ้าจะได้พิจารณาบางสกุลให้กับญาติโยมทั้งหลายนะครับ
คิดว่าดีไหมครับกับวัดที่ว่าให้จัดมีสไลเดอร์บนเมรุอย่างเงี้ยครับ
ก็ดีค่ะ เด็กจะได้มาเล่น
ครับแล้วแปลกแปลกไหมครับ ไม่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนใช่ไหม ครับกลัวกลัวไหม
ถามว่ากลัวไหมก็กลัว
ครับแต่ก็สนุก
สนุก
อ๋อ
ก็คือว่ามันก็ดีอย่างคือว่า เด็กๆหรือว่าคนโตก็จะได้มีความสุขกับ น้ำที่เราเล่นสไลเดอร์ลงมา แล้วก็มันก็เย็นในคลายร้อนได้เยอะมากเลย
แล้วอ่าผู้ใหญ่คิดว่าคนที่มาเล่นหรือว่าเด็กๆที่มาเล่นเนี่ยคิดว่าเขากลัวกันไหม
ไม่ไม่กลัวครับ ชอบเล่น สนุก
ครับเป็นความสนุกของเด็กๆครับผม
เป็นความสนุก มาก
ปกติแล้ว ทางวัดเนี่ย มีผู้ปกครองมาทำบุญแล้วก็นำลูกนำหลาน เข้ามาที่วัด นี้ทางวัดเห็นว่า เด็กเนี่ย ชอบเล่นน้ำอากาศเย็นๆมาที่วัดนี้ก็ จัดสถานที่ ให้เด็กได้มีโอกาสได้เล่นน้ำ แต่ว่ามีผู้ปกครองนี่ช่วยดูแล ไม่ให้คลาดสายตา เพื่อจะไม่เกิดอันตรายกับ ปกติแล้ว เมื่อ สงกรานต์เนี่ยเด็กจะไปเล่นน้ำคลอง ไม่มีผู้ปกครองดูแลก็เด็กก็เกิดอันตรายจมน้ำตายบ้างอะไรบ้าง เลยทางวัดก็ จัด เป็นสวนน้ำพอที่จะให้เด็กเล่นได้ เด็กโตก็ประมาณหนึ่งเด็กเล็กก็ประมาณหนึ่งก็อยู่ที่ผู้ปกครอง มาดูแล ก็เลยจัดเป็นสไลเดอร์ให้ เด็กๆไปเล่นน้ำคลายร้อนไป วัด ผู้ใหญ่ก็มาร่วมก่อตายบ้างอะไรบ้าง ในงานเทศกาลสงกรานต์ สิบสามสิบสี่สิบห้า วันที่สิบห้านี้ก็บ่ายๆก็จะเป็นพระ หลังจากนั้นแล้วก็เป็นเสร็จพิธี ในเทศกาลสงกรานต์ก็จะทำการรื้อสไลเดอร์ออกปล่อยน้ำออกแล้วก็ทำความสะอาดก็เป็น ศาลา การที่ทำ ฌาปนสถานปกติของเดิม
ครับแล้วจัดอย่างนี้มากี่ปีแล้วอะครับหลวงพ่อ
ประมาณสิบหรือยี่สิบกว่าปีแล้ว
ครับแล้ว แล้วจัดไปแล้วเนี่ยมี กระแสไหมว่าเด็กๆกลัวหรือว่าอะไรประมาณแบบนี้ครับ
อ๋อความกลัวของเด็กเกี่ยวกับเมรุไม่มีหรอกเด็กมันมาสนุกสนานถ้าเราไม่จัดให้อะเด็กก็จะ มา บอกให้คุณตาช่วยทำอะไรได้ให้ลูกหลานด้วยเพราะลูกหลานจะไม่ได้ทำที่วัดก็เป็นปกติทุกปี
ครับ